หลายๆคนพูดเรื่องความคิดเชิงวิพากษ์ในโรงเรียน แต่ แต่ไม่รู้ว่าสอนยังไง แล้วได้ผลไหมก็ไม่รู้นะฮะ แล้วเครื่องมืออะไรล่ะที่จะเอาไปใช้ นั้นแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดว่าคิดว่า จะสอนเอ่อความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ย ละครแทรกสดเนี่ย เป็นเครื่องมืออย่างดีเลย นะครับ เพราะว่าหนึ่ง เวลาเด็ก จะคิดเชิงวิพากษ์ ข้อแรกที่สุดเลยต้องไม่มีใครมาบอกเขาว่าคำตอบคืออะไร พอเรา ไม่ไม่ไปบอกคำตอบให้กับเด็ก แปลว่าเราเชื่อว่าเอ๊ะคำตอบมาจากเขาได้ คือเราจะได้ยินแบบว่าเออละครสะท้อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเรารู้สึกว่า แค่สะท้อนมันไม่พออ่ะ เราน่าจะ ต้องทำยังไงให้มันเปลี่ยนแปลงได้ด้วยใช่ไหมฮะ ดังนั้น การขับเคลื่อนก็คือเรามีเป้าหมายว่า ละครเนี่ยต้องช่วยทำให้สังคมมันเปลี่ยนแปลงไป อย่างน้อยมันก็ต้องดีขึ้นในมุมไหนสักแง่หนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนั้นอ่ะคือคือคำว่าขับเคลื่อน ตอนทั่วไปผู้แสดงจะอยู่บนเวที แล้วก็ผู้ชมอยู่ตรงนั้น ผู้ชมก็จะอยู่ในความมืด แล้วก็ ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดอะไร มีหน้าที่ดูอย่างเดียว ถ้าเราตั้งคำถามกับมันอ่ะ เอ้า แล้วทำไมถึงไม่มีส่วนร่วมอ่ะ เคยไหมเวลาเราดูละคร เราจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมัน เช่นแบบว่า ทำไม ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้อ่ะ ไม่เห็นต้องทำอย่างนั้น มันน่าจะทำอีกแบบนึง เนี่ยแหละ เป็นเพราะว่าทำแบบนี้แหละ ในที่สุดแล้วก็เลยทำให้ชีวิตพังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วบางทีเราก็โกรธโมโหกับ ตัวละครที่แบบไม่ได้ดังใจเรา เนี่ยฮะ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นผู้ดูที่เก่งมาก แต่เราไม่เคยกำหนดถูกกำหนดให้เป็นผู้ทำหรือลงมือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นั้นผู้ชมเนี่ยมีความเฉยชา เราชมแบบนี้ในชีวิตจริงเราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่าพอเราเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องในสังคมเราก็รู้สึกว่า อืม มันน่าจะเป็นอีกแบบนึงนะ เขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แต่ถามว่าแล้ว มีใครคิดจะเปลี่ยนอะไรไหม ไม่มี เพราะเราถูกสอนให้เป็นผู้ดู เราไม่เคยถูกสอนให้เก่งในการแบบว่า เฮ้ย เราแก้ไขกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ เราก็ดูเก่งแล้วก็มาคุยกันเอง เอ่อ ละครแทรกสดคือเราเล่นละครไปหนึ่งรอบ เสร็จแล้วละครนี้จะไม่จบ จะไม่มีคำตอบ เพราะคำตอบจะอยู่ที่ผู้ชม แล้วเราก็บอกว่าเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ หรืออาจจะมากกว่า แต่ครั้งต่อไปเนี่ยให้ผู้ชมสามารถยกมือแล้วบอกว่าหยุด แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาบนเวทีทำอะไร ให้มาแทนที่ตัวละครที่อยู่บนเวที โดยหวังว่าถ้าเขาขึ้นมาแสดงเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง และทำให้ตอนจบอ่ะมันดีกว่าเดิม อาจจะมีคนที่หนึ่งยกมือขึ้นมา เปลี่ยนแบบนี้ คนที่สองยกมือขึ้นมา เปลี่ยนแปลงแบบนี้ ไม่เหมือนกัน ผู้ชมที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะไม่เรียกว่าผู้ชมละ จะเรียกว่าผู้ชมผู้แสดง นะฮะภาษาอังกฤษคือไม่เป็น spectator แต่เป็น spect actor นะคุณต้องลุกขึ้นมา ดังนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ถึงแม้จะนั่งแถวหลังสุดก็ตาม เขาเห็นคนอื่นลุกขึ้นไปเขารู้สึกว่า เฮ้ยฉันก็เป็นคนหนึ่งนี่นะ ที่สามารถที่จะลุกขึ้นไป ตรงนั้นได้ คือทุกคนมีโอกาส และนี่คือสังคมประชาธิปไตยว่า เฮ้ยเรามีโอกาสที่จะลุกนะเราจะลุกขึ้นไปทำอะไรไหม นั้นเสน่ห์ของละครแทรกสดก็คือว่า มันมันเป็นกระบวนการทางสังคม ที่ทำให้เราฝึกฝึกอะไรฝึกการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรบางอย่าง ที่เรา เห็นว่าไม่มีความยุติธรรมในสังคมยกตัวอย่างอย่างอันหนึ่งก็ได้ก็คือของที่ทำกับผู้สูงอายุนะ เป็นละครแทรกสดที่เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายตอนนั้นศิริราชเชิญไปเลยเนื้อเรื่องก็คือว่าแม่กำลังจะเสียพี่สาวน้องสาว น้องชายทะเลาะกันจะเอายังไงดีจะดึงท่อไหม ท่อช่วยหายใจนะฮะ เอาออกไหมเอาออกแล้วแม่ตายไหมแล้วตายแล้วใครรับผิดชอบจะเป็นคนฆ่าแม่เหรอ พี่สาวก็บอกไม่ได้นะเพราะคนโตบอกไม่ได้คนกลางบอกว่า สงสารแม่ เดี๋ยวคนเล็กยังไม่กลับมาดูใจเลย มันอยู่เมืองนอกมันกำลังบินกลับมาอยู่ เราต้องถามมันด้วยอะไรเงี้ย ก็ทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะพูดแล้วตอนนั้น หมอก็ เป็นหมอที่รู้สึกว่าถ้าหมอไม่ทำหน้าที่เนี่ย ก็จะไม่ทำหน้าที่ของหมอ หมอก็จะต้องทำให้เต็มที่ทุกทุกวิถีทาง นั้นเรื่องนี้เป็นการตั้งคำถามกับระบบการแพทย์ด้วย ว่าตกลงเราคิดยังไงเกี่ยวกับคนที่กำลังจะตาย คนที่ขึ้นมาแทรกสดนะครับก็มีหลายคนเนาะมาเล่นเป็นพี่สาวบ้างน้องสาวบ้างมีอยู่คนหนึ่งมาแทรกเป็นน้องสาวคนที่บอกว่า ให้ดึงสายของแม่เถอะนะ แล้วเขาขึ้นมาเนี่ย เขาค่อนข้างจะอินมากเลยอะ คือเขา เขาเล่นเนี่ยผู้ชมเงียบ กันกริบเลยนะครับเพราะว่า เขาแบบ อิโมชันมาก เขาก็เหมือนจะร้องไห้ไปด้วยอืม ปรากฏว่า เขาก็บอกว่าให้แม่ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย พูดพูดผม <laughs> ผมยังรู้สึกว่าผมจะร้องไห้เลยเพราะจำฉากนั้นได้ดีนะ ตอนท้ายเขาบอกว่าเนี่ยชีวิตเขา ชีวิตเขาเป็นแบบนี้เลยเพราะว่า มัวแต่ทะเลาะกัน ในที่สุดแม่ก็เสีย แล้วทุกคนก็ มีแผลในใจว่าตอนนั้นน่ะ เราทำอะไรกับแม่เราลงไปนั่นก็คือรู้สึกว่าเรื่องละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้ถูก ค้นพบโดยละครทั่วไปหรือละครที่มีคนเขียนบทแต่เนี้ยเป็นชีวิตจริงที่แบบ impact สูงมากเลย แต่เราอาจจะ ไม่ค่อยได้มีที่ทางสำหรับละครลักษณะครับ จะบอกเลยนะว่าละคร Forum Theatre หรือละครแทรกสดเนี่ยที่พี่ฉั่วแปล ถ้าไปดูเอกสารของ ยู เอ็น เขาจะ list เครื่องมือนะเครื่องมือที่เหมาะสมกับการใช้กับเยาวชน ในการเรียนรู้เรื่องสังคมอะไรต่างๆละครแทรกสดเนี่ยเขียนอยู่ในคู่มือของ ยู เอ็น เลย ว่าเนี่ย recommend ว่าควรจะเอาไปสอนเด็กให้เรียนรู้เรื่องนี้ มันเหมาะกับกระบวนการเรียนรู้ในแบบที่จะให้เด็กเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วใช่ไหมทุกวันนี้เราก็พูดว่าหนึ่งเราต้องการให้เด็กเป็นศูนย์กลางเราต้องการฝึกเด็กให้เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีทักษะอะไรบ้างต้องมีทักษะอย่างเช่น critical thinking ก็คือความคิดเชิงวิพากษ์ต้องมีใช่ไหมฮะหลายๆคนพูดเรื่องความคิดเชิงวิพากษ์ในโรงเรียนแต่แต่ไม่รู้ว่าสอนยังไงแล้วได้ผลไหมก็ไม่รู้นะฮะแล้วเครื่องมืออะไรล่ะที่จะเอาไปใช้นั้นแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าคิดว่าจะสอนเอ่อความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยละครแทรกสดเนี่ยเป็นเครื่องมืออย่างดีเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเวลาเด็กจะคิดเชิงวิพากษ์ข้อแรกที่สุดเลยต้องไม่มีใครมาบอกเขาว่าคำตอบคืออะไรสิ่งที่เราทำเราไม่ได้บอกว่าเออนี่บทนะท่องไม่ใช่เราก็บอกว่าทุกคนมีเรื่องจะแชร์ไหมนะฮะดังนั้นทักษะหนึ่งที่เขาจะได้คือเขาต้องพยายาม reflect หรือสะท้อนซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากเลยนะว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาแล้วตรงไหนที่เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดแล้วตรงไหนที่เขาถูกกระทำอ่าแล้วทักษะต่อไปคือเขาต้องแชร์ออกมาได้ด้วยแล้วก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติโดยให้เขาอ่ะออกมาทำภาพโดยใช้ร่างกายของเขามันก็เหมือนเด็กออกมาเล่นอะไรบางอย่างซึ่งเป็นธรรมชาติของเด็กเขาก็จะเล่าเรื่องราวผ่านร่างกายเขาโดยไม่ต้องใช้ภาษาเขียนเลยพอเราได้ตรงนั้นมาเนี่ยคือทุกขั้นตอนเนี่ยมันเป็นกระบวนการแบบมีส่วนร่วมเด็กจะได้ใช้ทุกศักยภาพที่ตัวเองมีพอมาถึงตรงนี้จุดนี้มันก็จะไปถึงจุดที่ว่าเกิดตั้งการตั้งคำถามเออเราเราที่เราผ่านมามันทำไมมันเป็นอย่างนั้นพอเราถามว่าทำไมเท่านั้นแหละความคิดเชิงวิพากษ์มันจะเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่พอมันต้องเอาไปเล่นให้กับคนอื่นดูเนี่ยทักษะทุกอันมันครบอยู่ในละครแล้วการเล่นต่อหน้าคนอื่นทำยังไงคนที่จะไปยืนต่อหน้าคนอื่นเราเล่นอันนี้ได้เขาต้องเขาต้องมีทักษะอะไรบ้างมันมันครบทุกกระบวนการเลยแม้แต่คนดูก็ที่จะต้องมีมาส่วนร่วมเนี่ยต้องคิดตลอดเวลาหรือละครแทรกสดเนี่ยความคิดต้องทำงานตลอดเวลาเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาได้ขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่อยู่ในละครแน่นอนมันจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่มันดูไม่เข้าเขาเลยมันแปลกๆอันนั้นแหละดีเพราะมันต้องมาจากฐานนี้ก่อนแล้วมันจะค่อยๆบิวไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณจะหวังให้เด็กซึ่งแบบว่าในชีวิตทั้งชีวิตถูกสอนให้เชื่อฟังเป็นเด็กดีแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งจะลุกขึ้นมาตั้งคำถามอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าโหว้าวคิดได้ยังไงไม่ได้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นพอเรา ไม่ไม่ไปบอกคำตอบให้กับเด็กแปลว่าเราเชื่อว่าเอ๊ะคำตอบมาจากเขาได้ ก็ต้องถามว่า เราพอใจ ในสิ่งที่เป็นอยู่หรือยังแต่ถ้าเรายังแคร์ว่า อย่างน้อยลูกหลานของเรา อีก สิบ ยี่สิบ ห้าสิบปีข้างหน้า เขาจะอยู่ในสังคม แบบไหนล่ะ แบบนี้เหรอที่คุณอยากให้เขาอยู่ คุณจะเอามรดกของความเจ็บปวดเนี่ยส่งมอบให้เขาอยู่ต่อไปเหรอ ให้เขา suffer กับคุณกับสิ่งที่คุณทำไว้ในวันนี้หรือเปล่าหรือคุณคิดว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ที่จะส่งต่อไปให้คนรุ่นต่อไปเขามีชีวิตที่ง่ายขึ้นดีขึ้น และมีความยุติธรรมมากขึ้น ถามว่าทำไมต้องมีละครในลักษณะละครขับเคลื่อนสังคมแบบที่มาร็องดูทำก็เป็นการแสดงออกแบบหนึ่งที่เราก็คาดหวังที่จะเห็นอนาคตที่ดีกว่านี้